ไปเปรูทั้งทีก็อยากไปปีน Rainbow Mountain ค่ะ แต่มันเต็มก็เลย book อีกที่หนึ่งแทน แต่ป่าก็ดันไฟไหม้เลยมาดูเจ็ดทะเลสาบแทนเราก็คิดว่าอาก็คงจอดรถดูทะเลสาบมั้ง แต่ไม่ค่ะเราต้องเดินขึ้นเขาไปเอง แถมอาหารเช้าก็มีให้แค่แผ่นแป้ง พอจะเริ่มเดินไกด์ก็บอกก่อนเลยค่ะ ปีที่แล้วมีคนตุย 10 คนจากการเดินเส้นทางนี้นะ แล้วมันน่าเดินไหมเนี่ย จริงๆถ้าขี้เกียจเดินก็มีน้องม้าที่จ้างได้ค่ะ แต่มีตอนเริ่มเดินเท่านั้นนะ ต้องรีบตัดสินใจระหว่างทางดูไปรอบๆ ก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะเป็นภูมิประเทศที่เราไม่ค่อยเห็นกันค่ะสำหรับเราตอนเริ่มเดินยากที่สุดแล้วค่ะ เพราะมันทั้งชันแถมยังสูงกว่าระดับน้ำทะเล แถมเราก็เพิ่งมาถึงอีกด้วย ร่างกายยังไม่ทันได้ปรับตัวเลย แต่นี่ยังไม่ถึงทะเลสาบแรกเลยนะคะ ไปกันต่อดีกว่าค่ะ ระหว่างทางภูมิทัศน์ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหิน ทุ่งหญ้า หิมะ ภูเขาหิมะที่เห็นก็เป็นภูเขาแอนดีสค่ะ และในที่สุดเราก็มาถึงทะเลสาบแรกกันแล้ว ขอบอกเลยว่าของจริงคือสวยมาก แต่ส่วนตัวเราว่าดูผ่านทีวีก็พอละ ทะเลสาบสีแดงใหญ่ไปแล้ว ก็มีทะเลสาบสีแดงเล็กค่ะ เดินไปก็นั่งพักไปด้วยค่ะ ต่อมาคือทะเลสาบตะกั่วซึ่งมาจากสีของน้ำค่ะ นอกจากนี้ยังมีทะเลสาบหญิงชายอีกด้วยค่ะ สีเขียวเหมือนกันแต่คนละแบบไม่แน่ใจเรื่องที่มาของชื่อเลยค่ะ ส่วนทะเลสาบชูโน่ก็เหมือนมีสวนเล็กๆ อยู่ใต้น้ำและทะเลสาบสุดท้ายที่สวยที่สุด คือทะเลสาบสีฟ้าค่ะ แต่เอาจริงตอนนั้นเหนื่อยมากไม่มีอารมณ์ถ่ายรูปแล้ว ปิดท้ายด้วยอาหารเที่ยงเศร้าๆ หลังจาก trekking ไป 5 ชั่วโมงค่ะ บ๊ายบาย